ช้าจังเลยอ่ะต้องรีบไปแล้วเนี่ย ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ใครวะ รีบโยแป๊บนึงค่ะ มึงมาทำอะไรตอนนี้
สวัสดีค่ะแม่หนูลืม
มึงกูรีบอยู่ไม่ว่าง อะไร
<laughs> ลืมโทรศัพท์
ลืมตั้งแต่เมื่อไหร่มึงกูกำลังรีบอยู่เดี๋ยววันนี้ต้องพาพ่อไปทำบุญ
เมื่อคืนนะ ปกติแม่ก็ไม่ตื่นเช้านะ
ไม่ได้ใช่คือตอนนี้รีบมากเธอแล้วคือมามาทำอะไรตอนนี้หาอะไรอยู่มึงกูต้องรีบไปแล้ว
ฉันไปไหน โทรศัพท์หนู โทรศัพท์หนูหนูลืมไปเมื่อคืน
มึงเมื่อคืนน่ะซ้อมซ้อม
อ้ายนี่ไงแบตแบตหมด
อะไร อ๋อเรื่องของมึง
โทรไม่ติด
มึงกูรีบไปอยู่
ไปไหนอะ
พาพ่อไปทำบุญ
ที่
ที่วัดตรงใกล้ๆตรงเนี้ยรีบมากๆพาคุณย่าไปด้วยประเด็นคือไหนๆมึงก็มาแล้วกูขอให้มึงช่วยเลยได้ปะฉันอยากให้เธอจัดชุดให้ฉันหน่อยฉันอยากให้เธอจัดชุดให้ฉันหน่อย
จัดชุดไปไหนอะ
คือมีสองชุดนะฟังดีๆนะชุดแรกเนี่ยฉันจะต้องไปคุยงานกับนักธุรกิจที่จะไป present โชว์ที่ภูเก็ตเพราะฉะนั้นชุดก็ต้องแบบอารมณ์ดูน่าเชื่อถือเป็นแบบนักธุรกิจนิดนึงอ่ะ
แม่แม่จะไปภูเก็ตเหรอ
business ไม่ได้ไปภูเก็ตคือไปขายงานกับคนที่เขามาจากภูเก็ตเข้าใจอะไรยากหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ชุดที่สอง คืนนี้ฉันจะต้องไปดูงานหมอลำเขาเชิญมาเขาเชิญมา
เขาเชิญแม่ไปดูหมอลำรู้จักสิ
รู้จักหรือเปล่าใช่ ฉันก็ไม่เคยไปดูเหมือนกันในครั้งแรกตื่นเต้นมากๆ
ทำไมถึงได้รับเชิญน่ะ
เพราะว่าฉันเป็นคนสวยเพราะว่าฉันเป็นคนสวย แต่ว่าไหนๆจะไปดูหมอลำแล้วเนี่ยอยากให้โลกจำแต่ว่าประเด็นคือเธอจัดได้ไหมอะ ชุดสองชุดเนี้ยเพราะกูเห็นวิธีการแต่งตัวมึงกูก็ว่าไม่ค่อยน่าจะรอดอยู่แล้วอะมึงเอาตัวยังไม่รอดเลยทำไมมึงต้องมาช่วยกูวะ
แม่ ชุด <laughs> แม่แล้วทำไมแม่ถึง แม่ทำไมแม่ไว้ใจให้หนูจัดหนูนั่นกูก็งง
เวลาไม่มีไงช่วยทำให้หน่อย
ชุดแรกหนูช่วยได้แต่ชุดที่สองแม่ไม่มีชุดหมอลำเลยในบ้าน
อืม อดงอะแดปได้ไหมอะ
แม่จะให้หนูจัดจริงๆใช่ไหมแม่ไว้ใจใช่ไหม
อืม ในระดับหนึ่ง
<laughs> แต่ถ้าจัดเลยก็คือต้องใส่นะ
ไม่ว่า
แล้วกลับมากี่โมง
กลับมาตอนบ่ายๆ
โอเคได้
ตอนนี้ต้องไปหาพ่อก่อน
ได้
อืม
อ่ะเดี๋ยวจัดให้ขอให้เธอมั่นใจในตัวช่าง
ไปละ
จัดได้อะไรให้ต้องใส่นะ
รีบๆ
เออ อย่าให้รู้ว่าไม่ใส่นะ บ่นกับใครล่ะเนี่ยจัดต้องมาจัดชุดให้มาเอาโทรศัพท์แท้ๆโอ้โห
จัดดีๆนะคะมินตา
ไหนดูเซ มีอะไรบ้าง ต้องจัดสองชุดใช่ไหมคะ ไปคุยงาน กับนักธุรกิจด้วยใช่ไหม ไปคุยงานกับนักธุรกิจชาติไหนเนี่ย ชาติไหนก็ไม่บอกสงสัยจะเป็นคนไทยเอาชุดแรกก่อนละกันเนาะไปคุยงานธุรกิจแต่ว่าต้องมีความเป็นนางก็ต้องแบบนี้ไหม นะต้องมีความเป็นสีสันไหม หรือว่าที่จริงแล้วเป็นธุรกิจมันต้องแบบว่าอันนี้ก็จะเป็นทางการไปหน่อย อ่ะไปเข้ารอบหนึ่งก่อนนะ มันต้องแบบเป็นทางการกว่านี้หน่อยไหมหรือมันเป็นสีสันได้หึฉันคุยกับใครเอาดีๆ เลือกอ่ะ อยากให้ฉันจัดนักใช่ไหม ฉันจัดอะไรก็ต้องใส่นะ แค่นี้อ่ะ ได้จริงเป็นแค่นั้นก็แค่นั้น นึกว่าจะมีเสื้อผ้าเยอะกว่านี้นะ ตัวเลือกก็น้อยซะเหลือเกิน ที่จริงมันเป็นสูทแล้วมันไม่ต้องเป็นอย่างนี้ก็ได้เนาะ เสื้อผ้าน้อยเพราะว่าส่วนใหญ่เสื้อผ้ามีแต่เสื้อผ้าโชว์สิ อันเนี้ย น่าจะได้กับตัวนี้ ถูกต้องไหม อืม สอง เข้ารอบละสองหรือที่จริงแล้วอันเนี้ยไม่สวย ควรจะเป็นแบบนี้แทน จะได้มีความแบบว่า เป็นทางการ แต่ฉันก็เป็นตุ๊ดนะอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อ่ะผ่านสองชุดนี้ เดี๋ยวกางเกงโอเค ปกติไปคุยงานแต่งตัวก็ เป็นทางการแต่ก็ไม่แบบว่าเป็นทางการมากอะ่ะ ก็คืออันเนี้ยเท่าที่เคยเห็นเลยนะก็ต้องเป็นแบบนี้นะ ถ้าเลือกแบบนี้แล้วไม่ชอบก็ต้องแล้วแต่แม่ละค่ะ เดี๋ยวลองก่อนนะคะ เออ อันนี้น่าจะได้แต่ยุคเก้าสิบไปไหม อันหนึ่งชุดผ่านไป เดี๋ยวเลือกไว้สักสองเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยตัดสินใจนะคะ อันนี้ก็ได้นะแต่อันนี้แก่แต่อันนี้แก่ทีนี้เราต้องเลือกหนึ่งชุดว่าจะเอาชุดไหนชุดนี้ก็จะเป็นทางการเหมาะกับการไปคุยงานกับนักธุรกิจแต่ว่ามันก็ต้องมีความเป็นกระเทยไหม นางเป็นตุ๊ดอ่ะก็ต้องมีความฟรุงฟริงให้เห็นว่าเรา เว้ยฉันเลือกไม่ถูกอันไหนดีล่ะ งั้นฉันจะเลือกแล้วนะชิปันเธอต้องใส่นะฉันเลือกความเป็นตุ๊ดแล้วกันเนาะเขาจะได้เห็นความจริงใจของเราว่า เราเป็นคนยังไง ชุดนี้จบค่ะรู้เรื่อง accessory มีอะไรได้บ้างไหมนี่อะไรอ่ะ อุ๊ย อันนี้นางไม่น่าจะได้ใช้นะ ถ้าแกะจะโดนด่าไหมถ้าแกะจะโดนด่าไหม <laughs> แม่อันนี้ขอนะ แล้วฉันก็รู้สึกว่ามันใส่ของกลับบ้านได้มันใส่ของกลับบ้านได้ฉันแกะแล้วฉันเอานะงั้นอันเนี้ยฉันขอเป็นของฉัน อ่ะ <laughs> แล้วคืออันนี้เอาจริงนะ <laughs> หมวกเหรอ เสื้อผ้าก็น้อยหมวกก็น้อยแล้วจะให้ฉันมาจัดอีกไม่ต้องมีหมวกหรอก ได้อันเนี้ยได้ ได้ ฉันคุยกับใครได้ฉันว่าได้อะฉันเคาะฉันฟันธงฉันเอาอันนี้ยังไงก็ขายงานผ่านอ่ะจบเดี๋ยวค่อยไปดูรองเท้าเข้ากับชุด ชุดต่อไปก็เป็น ไปไหนวะไปดูหมอลำที่ปากน้ำ จากชุดแรกนี่ก็ไม่ค่อยมีชุดอยู่แล้วด้วย มาชุดหมอลำนี่ฉันจะเอาจากไหนเนาะ ฉันว่าอันนี้คนจะต้องจำนาง หมอลำมันต้องเต้นถูกต้องไหม ควรจะใส่ขาสั้นถูกต้องไหม ขาสั้น ท่าดาม ขาสั้น จะเอาสั้นขนาดไหน เจอกูแน่ เจอกูแน่ นางก็จะไม่มีสีสันให้เลือกให้มาแมทกับเสื้อเลยใช่ไหมเพราะเสื้อนี่คือสีแบบ เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดมากเลยนะ อืมไหนดูสิ อุ้ย อุ้ย <laughs> ฉันว่าถ้าไปเต้นหมอลำให้คนจำอ่ะมันก็ต้องสั้นถูกต้องไหมมันง่ายต่อการแบบเด้งเด้าเร้าใจแล้วอันนี้มันก็มี safety นะชิปัน เธอใส่ได้ฉันว่าเธอใส่ได้ <laughs> โอ้ เนี่ยเธอจะ twerk อะไรเนี่ยเธอได้หมดเลย เนี่ยเหมือนตุ๊ดเด็กอะตุ๊ดเด็กหน้าหมอลำหน้าห้างหมอลำอะได้ไหมชิปันเนี่ยได้สาวหมอลำช้ำหนักสาวหมอลำช้ำหนักอกหักดังปอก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 ได้ ฉันใส่ให้เธอดู อยากให้นางใส่อันนี้อ่ะ อุ้ย นางใส่ได้ถ้านี้ใส่ได้นางก็ต้องใส่ได้ อ่ะ เอาเสื้อเข้าในกางเกงจบข่าวรับรองโลกจำแน่นอน เธอก็จะบอกให้ผู้ชายรายรอบเธอรู้ว่าฉันพร้อมแล้วเธอไปเต้นหมอลำเธอก็ได้ผู้ชายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เออเพราะถ้ามีแค่สองอันนี้มันจะน้อยไปแน่ๆเลยอะหมอลำมันต้องจัดแต่งตัวเต็มถูกต้องไหม นางมีห้องสมบัติของนางนี่ไง ไหนดูสิ ไหนดูหน่อย อุ้ยอะไรดีอ่ะ ฉันแอบเห็นรองเท้าอยู่ตรงนี้ ฉันจะให้เธอใส่ในเมื่อเธอเป็นสีสันแล้วเธอต้องเป็นสีสันไปให้หมดแบบนี้มันจะน่าหิว เยอะเหมือนกันนะของอ่ะ ได้ สีสัน เราแต่งชายแต่เราเป็นเครื่องประดับหญิงได้ ใส่คอ <laughs> อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ปันปันใส่คอแสดงออกถึงความเป็น popular อะไรอีกอ่ะมีอะไรเป็นสีสันให้ฉันเลือกอีกไหม คนจะจำเธอนะ เธอต้องมีลูกเทพจ้ะจิปัน เธอต้องไปพร้อมลูกของเธอจ้ะ งานนี้ เดี๋ยวพูดได้ด้วย อ่ะลูกหนึ่งไม่พอเอาสองเพราะว่า อ่ะ จ้ะจ้ะเงียบก่อนเนาะอ่ะ ฉันว่าได้แค่นี้แหละฉันได้มาแล้วจ้ะชิปัน รับรองว่าผู้ชายต้องจำเธอแน่นอนอืม เดี๋ยวนะ รองเท้าแต่งชายใส่ใส่รองเท้าส้นสูงจ้ะ เข้ากันจ้ะ หรือว่าเราเปลี่ยนจากหมวกเป็นนี้ ผู้ชายต้องเห็นว่าเราชื่ออะไรเผื่อแบบ ชาวปากน้ำไม่รู้จักเรา นี่ นี่ ได้สู้ตายชุดหมอลำขอให้บอกค่ะ ยูนิคอร์นด้วยเธอมี accessory เยอะเธอก็ไม่ได้มาคนเดียวต้องจับมันเบาๆเดี๋ยวมันร้องนะ จ้ะโอเคเธอมาพร้อมกับลูกแบบนี้จ้ะ จ้ารู้เรื่องจ้ะ ถือไว้ในมือจ้าถือไว้ในมืออย่างนี้เลยจ้า ฮึ ได้สิไม่ได้ได้ไงอ่ะเข้ากัน แมทใส่ส้นสูงเท่านั้นต้องใส่ส้นสูงไปดูหมอลำเท่านั้นเพราะว่าต้องเห็นต้องจำต้องสูงต้องโดดเด่นโลกต้องจำทุกคนรู้แฟนคลับรู้แต่ว่ากูไม่รู้ เรื่องอะไรมาให้แบบนี้ ได้รองเท้าไปงานเป็นทางการไปคุยงาน อ่า อันนี้ไหม อันนี้ก็จะมีความเป็นกระเทยด้วยกลุ่ม แล้วก็แอบเข้ากันด้วยแล้วฉันก็แอบเห็นเธอใส่บ่อยด้วยเพราะฉะนั้นเธอน่าจะชอบอันนี้ ได้แหละรองเท้า เข้ากับชุดไหมเข้าเข้า เข้าได้อยู่ชุดไปประชุมคุยงานที่รับรองว่าได้งานแน่นอนและชุดไปดูหมอลำที่ โลกต้องจดจำจดจำไปถึงชาติหน้าจดจำไปถึงชาติหน้ากูว่าแน่ๆจบ รับรองว่าเธอต้องชอบในความ create ของฉันจีปัน โอ้ยจัดให้แล้วก็ยังต้องมาประเคนให้ถึงที่เลยนะคุณปันปันอืม โอ้โห ต้องใส่ให้ด้วยมั้งเนี่ยอลังการฉันต้องตัดให้สวยงามเดี๋ยวเธอมาเธอก็จะได้ใส่เลยแบบไม่ต้องเคอะเขิน เธอพูดมากเลยเยอะมากเลยนะวันนี้
ฮัลโหล
ว้ายคุณแม่
เสร็จยังเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะคุณแม่
อันนี้คือไปงานหมอลำ
แม่
อันนี้
พักก่อน
อันนี้คืองานอะไร
อันเดียวก่อนนะอันนี้ทายว่าอะไรนะอันนี้ไปคุยกับลูกค้าหนูได้เลือกแล้วว่าแม่ต้องเป็นอะไรที่เป็นทางการและอันเนี้ยหนูเลือกรองเท้านี้เพราะว่าแอบเห็นแม่ใส่บ่อยก็คืออันนี้จบเลยเออแต่ว่าอันเนี้ยก็คือต้องมีความเป็นตุ๊ดอยู่ไงเพราะแม่เป็นตุ๊ดถูกต้องไหม
เออ เออเออโอเคโอเค ที่หนูเลือกมาเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากคือเสื้อ
ดีหรือไม่ดี
Stresses ตัวนี้สวยมากเพราะว่าถ้าเกิดดูสีฟ้าเนี่ยมันเป็นสีฟ้าหรือว่าแบบเขียวน้ำทะเลที่แบบโปรดของฉันมากเลยใช่ปะกางเกงตัวนี้คือบอกเลยว่าใส่ไม่ได้แน่นอนเพราะเป็นกางเกงผัวกางเกงผัว
อืม
แล้วผัวเอวประมาณยี่สิบแปดไม่น่าจะใส่ได้แต่ลองดูก็ได้
อันนี้ก็จบไปที่เธอไปคุยงานแล้วเธอได้งานแน่นอนแต่อันนี้คือเป็นชุดอีกชุดหนึ่งชุดหมอลำมันจะต้องเป็นสีสันไงเพราะว่าหมอลำอ่ะมันจะมีแต่แบบว่าชาวบ้านท้องที่ใช่ไหมไปดูแต่แม่เนี่ยเป็นแบบ
อือหือ
เป็นคุณหนูไปจากกรุงเทพไปดูงานหมอลำ
ถ้าไปแค่สมุทรปราการเองมันก็ดู
ใช่เราไปจากกรุงเทพเราไปสมุทรปราการเราไปจากกรุงเทพ
สมุทรปราการก็อยู่ในกรุงเทพไม่ใช่เหรอ
สมุทรปราการคือจังหวัดสมุทรปราการค่ะกรุงเทพคือกรุงเทพค่ะ
สมุทรปราการไม่ใช่แบบเป็น area ของกรุงเทพเหรอ
ไม่สมุทรปราการคือจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ไม่เป็นจังหวัดเหรอ
อืม
อ๋อเหรอฉันนึกว่าแบบเป็นแบบเป็นเขตแบบเป็นโซน
อันนี้ไม่รู้จริงๆนะ
อ่า
จังหวัดสมุทรปราการคือจังหวัดสมุทรปราการแม่แล้วก็แม่ให้จดว่าโลกต้องจำใส่ไปคนเห็นคนต้องจำเลยทันที
นี่คือกางเกงว่ายน้ำอีดอก มึงจะให้กูใส่กางเกงว่ายน้ำไป
แม่ มันไปดูหมอลำมันต้องใส่กางเกงอะไรที่สั้นเต้นได้สะดวก
อ๋อเราจะได้แบบตีลังกงตีลังกาได้อย่างแบบ
เออ ใช่แล้วคนจะได้เห็นเลี้ยวค่ะ
อัธยาศัยมัน
แม่แต่ว่าคือกางเกงอะใส่เต้นสะดวก <laughs> มันเป็นซับในไม่สะดวกมั้ง เสื้อเนี่ย
แป๊บหนึ่งเอาก่อนเสื้อเอานี้ก่อนได้ปะ
อันนั้นมันเป็น accessory คอสวยดีเนาะ
สวยดีสวยดีใส่แล้วแบบเป็น choker คอ
ส่งต่อเท่าไหร่อ่ะ
ส่งต่อคืออะไร
<laughs> ก็แม่ไม่ค่อยได้ใส่อยู่แล้วไงมันน่าจะเข้ากับหนู อันเนี้ยแม่ไม่เคยใส่เลยใช่ไหมแต่เดี๋ยวแม่จะได้ใส่งานนี้แหละแต่แม่ไม่ต้องกลัวเพราะว่าลายเนี้ยที่แม่ว่าปูอะตามสีลมเขาก็มีปกติทั่วไปมันไม่โป๊ปกติ
ไม่ปกติ
ปกติแล้วเดี๋ยวใส่ไปคนก็มองคนก็จำจำแน่นอนเนี่ยอย่างเงี้ย ให้หนูทาบไปดูไหมแล้วอันนี้ใส่เป็นคอเนี่ยจากแอฟริกาของแม่เนี่ยใส่อย่างนี้
อืม
เนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้น
มันมีอะไรเข้ากันบ้างไหมในหัวจนเท้าเนี่ย
แม่ สีสันไงแล้วเวลาใส่กางเกงนะเดี๋ยวตอนพี่ปันใส่กางเกงนะ ใส่เข้าไปข้างในอย่างนี้ ฉันคิดมา และยังไม่จบฉันมี accessory ให้ด้วยค่ะคุณแม่ ฉันเจอมาแล้วเมื่อกี้
ตกใจปะ
ตกใจ
ตกใจปะน้องแบบชอบร้องบ่อย
คือพี่ปันน่ะเป็นคนที่ชอบยูนิคอร์นไง อันเนี้ยเวลาไปเที่ยวอ่ะเราจะเอากระเป๋าใหญ่ๆไปไม่ได้มันก็ต้องมีแบบว่าเออกระจุกกระจิกอะไรใส่โทรศัพท์ใส่ตังอะไรอย่างงี้แม่ก็เอานี้ใส่อย่างงี้
อืม มันคือเหล็ก
อ่ะ ใครว่าไม่ได้อ่ะส่วนคนนี้คือ น่า
<laughs>
น่าเขาอธิบายแล้วได้รู้เรื่องไหมไอ้ส่วนนี้คือลูกเทพไง
อ๋อ นางไม่หยุดพูดเลย
เออแล้วหนูไม่ได้แตะอะไรนางเลยนะ
อืม
แม่ก็โอโอเลยเลย
แล้วกระเป๋านั้นคืออะไร
กระเป๋านี้ <laughs> กระเป๋านี้ในส่วนของค่าแรงที่หนูมาจัดของให้ในวันนี้
แป๊บนึงนี่ของใครอ่ะ
ของแม่ไงของแม่ที่อยู่ในห้องอ่ะ
ของผัวกูผัวกู
<laughs> เอาไงอ่ะ
มึงเอาไปวางไว้สิไม่ใช่ของกู
ไม่ขอได้มันเป็นถุงผ้าเฉยไง
ขอไม่ได้เพราะมันไม่ใช่ของกู
หนูแกะถุงออกแล้ว <laughs> มันอยู่ในถุงพลาสติก
ตา
แต่ถุงพลา
ไปเอาพลาสติกใส่เหมือนเดิมไม่ใช่ของพี่
แต่ถุงพลาสติกยังอยู่นะ นี่มันมากับกางเกงว่ายน้ำ
อย่าเปลี่ยนเรื่องอย่าเปลี่ยนเรื่อง
ว่ายน้ำ ใช่ไหมเนี่ยหนูเพิ่งเห็น
อย่าเปลี่ยนเรื่อง
อ่าคนละยี่ห้อ
เอาไปเอาคืนเลยนะมึง
อีกอันหนึ่งแม่คือจะบอกว่าชาวปากน้ำบางคนอาจจะยังไม่รู้จักแม่ว่าแม่คือใครถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นได้ทีเนี้ย
ค่ะ
โลกไม่รู้ให้มันโลกไม่จำให้มันรู้ไป <laughs> โอเคไหมผ่านไหม
เดี๋ยวฉันรีบฉันต้องไปก่อนเพราะเดี๋ยว เดี๋ยวนั้นลูกค้าไว้แล้วสายแต่ประเด็นเนี่ยตอนนี้คือไม่รู้ว่าจะขอบคุณหรือว่าด่า
<laughs> ไม่ต้องขอบคุณหนูเพราะหนูเสียสละเวลามาจัดให้แม่ หนูมาเอาแค่โทรศัพท์เฉยๆ
ต้องการอะไรคะ หนูแป๊บนึงเอาโทรศัพท์ก็เอานั้นวางไว้ด้วยมา ฉันต้องเอาไปคืน
หนูก็แค่ขอค่าจัดนะ
จ้าอือขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ฉันอุตส่าห์มาจัดของให้เธอนะ
จ้าได้เลยค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ